ดูความคืบหน้ากรณีที่คนงานที่ก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยนะคะตกลงไปในหลุมลึก ยี่สิบสาม เมตร กว้าง สองคูณสี่ เมตรเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยเรื่องของการขุดลงไปเนี่ยนะคะขุดได้ไปประมาณ เก้า เมตรแล้วคาดว่าผู้สูญหายเนี่ยที่ตกลงไปน่าจะอยู่ที่ความลึก สิบห้า เมตรเพราะฉะนั้นก็จะเหลืออีกประมาณ
ครับ
หก เมตรนะคุณผู้ชมคะแต่ก็ต้องเร่งช่วยเหลือค่ะเพราะตอนนี้เนี่ยเรื่องของสัญญาณชีพเอ่ยอะไรเอ่ยมันก็ไม่ชัดเจนแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ลงไปทำงานเพื่อที่จะช่วยค้นหาผู้สูญหายก็ลำบากอันนี้นั้นอากาศก็ไม่ค่อยมีนะคะคนที่ตกลงไปชื่อนายสราวุธจันทสนอายุ สามสิบสาม ปีชื่อเล่นชื่อคุณดาวเป็นคนทำลักษณะคนคุมเครื่องเจาะเสาเข็ม นี่เอารถเครนเข้ามาในพื้นที่ค่ะ แล้วก็เจาะลงไปขุดลงไปนะคะ ทางผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยคุณสุริยะชัยรวิวรรณก็พูดถึงความยากและอุปสรรคในการปฏิบัติการช่วยเหลือครั้งนี้เนี่ยบอกว่าคือที่ต้องระวังคือการยุบตัวของหน้าดินมันทั้งลื่นนะคะเพราะมันเป็นดินเหนียวนะรวมไปถึงปากหลุมเนี่ยที่มีดินเหนียวปกคลุมอยู่เนี่ยมันปิดไว้ทั้งหมดเลยไม่สามารถเอากล้องส่องลงไปสำรวจได้ ซึ่งตอนนี้การขุดขุดลงไปที่ เก้า เมตรนะคะจุดคาดหมายก็คือที่ สิบห้า เมตร แล้วจุดที่ขุดลงไป เก้า เมตรตลอดทางที่ผ่านมาก็เจอแค่เศษวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างยังไม่เจอร่างผู้สูญหายส่วนเรื่องสัญญาณชีพทางคุณสุริยชัยตอบว่ายังไงลองฟังดูค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ไม่เกินสิบหกเมตรเนี่ยนะฮะล่างนะฮะ
ประมาณอืม
ครับก็ถ้าจากชั้นดินแข็งเนี่ยที่เขาว่าเนี่ยสิบหกเมตรก็ยังไงก็ไม่เกินสิบหกเมตรนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เรายังคาดว่า
ค่ะ
ไม่น่าจะลงไปถึงถึงขนาดนั้นเพราะว่า ในในความในความ ในความมีมีมวลของตัวตัวดินเนี่ยมันไม่ใช่น้ำนะครับถ้าน้ำก็จะจมไปถึงถึงข้างล่างเลยข้อเท็จจริงที่ว่าโดนโดนดินทับไปนะครับแล้วมีน้ำน้ำน้ำนี่ขังอยู่ข้างบนบนหน้าดินเพราะงั้นตัวโอกาสที่อากาศจะลงไปใช้ไปใต้ดินให้กับเขาหายใจก็
อืม ค่ะ
ก็ก็จะลำบากนะครับก็จะไม่ไม่น่าจะมี
อืมค่ะ
มีเยอะก็จะมีผู้
สัญญาณชีพคาดหวังได้ยากนะคะส่วนคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะผู้ว่ากทมก็บอกว่าครั้งนี้มันต้องเป็นบทเรียนในการนำไปปรับปรุงการปฏิบัติงานของการก่อสร้างรถไฟฟ้านะคะระหว่างที่เกิดเหตุสภาพดินก็เป็นไปตามปกติแต่มันยุบตัวลงไปไอ้ส่วนไหนต้องพิจารณาเพิ่มเติมเรื่องความเสี่ยงอันนี้ถือเป็นหน้าที่ของผู้รับเหมาและเจ้าของโครงการที่ต้องหารือกันทุกฝ่ายนะคะ ส่วนเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ตอนทุ่มหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยชุดค้นหาเขาก็อัดท่ออัดอากาศเข้าไปในหลุมค่ะเพราะว่าออกซิเจนข้างในเบาบางเดี๋ยวชุดค้นหาจะเป็นอันตรายไปด้วยนะคะก็เลยต้องอัดออกซิเจนลงไปแล้วก็ส่งชุดค้นหาลงไปใช้ใช้วิธีสำรวจขุดด้วยมือนะคะแทนการใช้เครื่องจักรเพราะเริ่มกังวลแล้วว่าถ้าขุดลึกลงไปในระดับมากกว่า สิบ เมตรแรงสั่นสะเทือนเครื่องจักรจะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างอาคารใกล้เคียงจุดที่เกิดเหตุแล้วเดี๋ยวเรื่องมันจะใหญ่ขึ้นไปกันใหญ่นะคะซึ่งการลงไปในหลุมดังกล่าวเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ลงไปได้แค่ครั้งละสองคนรอบนึงลงไปก็ไม่เกินสิบห้านาทีต้องขึ้นมาแล้วนะคะตอนนี้เร่งค้นหาอย่างเต็มที่ยังไม่เจอค่ะ
ครับ